สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงจังหวัดกาฬสินธุ์มีทั้งหมด สิบแปด อำเภอนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์มีอำเภออะไรบ้าง และมีตำบลอะไรบ้าง แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งด้วยนะครับ หนึ่ง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ประกอบไปด้วย สิบเจ็ด ตำบล ได้แก่ ตำบลกาฬสินธุ์ ภูปอ เหนือ ภูดิน หลุบ หนองกุง ไผ่ กลางหมื่น ลำปาว ขมิ้น ลำพาน โพนทอง เชียงเครือ นาจาน บึงวิชัย ลำคอง และห้วยโพ สอง อำเภอนามน ประกอบไปด้วย ห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลนามน ยอดแกง สงเปลือย หลักเหลี่ยม และหนองบัว สาม อำเภอกมลาไสย ประกอบไปด้วย แปด ตำบล ได้แก่ ตำบลกมลาไสย ธัญญา หลักเมือง หนองแปน โพนงาม เจ้าท่า ดงลิง และโคกสมบูรณ์ สี่ อำเภอร่องคำ ประกอบไปด้วย สาม ตำบล ได้แก่ ตำบลร่องคำ สามัคคี และเหล่าอ้อย ห้า อำเภอกุฉินารายณ์ ประกอบไปด้วย สิบสอง ตำบล ได้แก่ ตำบลบัวขาว สามขา แจนแลน นาขาม เหล่าใหญ่ หนองห้าง จุมจัง นาโก เหล่าไฮงาม สมสะอาด กุดหว้า และกุดค้าว หก อำเภอเขาวง ประกอบไปด้วย หก ตำบล ได้แก่ ตำบลคุ้มเก่า สงเปลือย หนองผือ กุดสิมคุ้มใหม่ สระพังทอง และกุดปลาค้าว เจ็ด อำเภอยางตลาด ประกอบไปด้วย สิบห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลยางตลาด ดอนสมบูรณ์ หัวงัว นาเชือก อุ่มเม่า คลองขาม บัวบาน เขาพระนอน นาดี เว่อ อีตื้อ โนนสูง หัวนาคำ หนองตอกแป้น และหนองอีเฒ่า แปด อำเภอห้วยเม็ก ประกอบไปด้วย เก้า ตำบล ได้แก่ ตำบลห้วยเม็ก พิมูล คำใหญ่ คำเหมือดแก้ว กุดโดน โนนสะอาด บึงนาเรียง ทรายทอง และหัวหินครับ เก้า อำเภอสหัสขันธ์ ประกอบไปด้วย แปด ตำบล ได้แก่ ตำบลภูสิงห์ นิคม สหัสขันธ์ โนนแหลมทอง นามะเขือ โนนบุรี โนนศิลา และโนนน้ำเกลี้ยง สิบ อำเภอคำม่วง ประกอบไปด้วย หก ตำบล ได้แก่ ตำบลทุ่งคลอง โพน ดินจี่ นาบอน นาทัน และเนินยางครับ สิบเอ็ด อำเภอท่าคันโท ประกอบไปด้วย หก ตำบล ได้แก่ ตำบลท่าคันโท กรุงเก่า ยางอุ้ม กุดจิก นาตาล และดงสมบูรณ์ สิบสอง อำเภอหนองกรุงศรี ประกอบไปด้วย เก้า ตำบล ได้แก่ ตำบลหนองกรุงศรี หนองใหญ่ หนองบัว ดงมูล โคกเครือ ลำหนองแสน หนองสวง หนองหิน และสาวเล้า สิบสาม อำเภอสมเด็จ ประกอบไปด้วย แปด ตำบล ได้แก่ ตำบลสมเด็จ หมู่ม่น หนองแวง ผาเสวย แซงบาดาล ศรีสมเด็จ มหาชัย และลำห้วยหลัว สิบสี่ อำเภอห้วยผึ้ง ประกอบไปด้วย สี่ ตำบล ได้แก่ ตำบลคำบง ไค้นุ่น นิคมห้วยผึ้ง และหนองอีบุตร สิบห้า อำเภอสามชัย ประกอบไปด้วย สี่ ตำบล ได้แก่ ตำบลสามลาน สามลานใต้ คำสร้างเที่ยง และหนองช้าง สิบหก อำเภอนาคู ประกอบไปด้วย ห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลนาคู สายนาวัง โนนนาจาน บ่อแก้ว และภูแล่นช้างครับ สิบเจ็ด อำเภอดอนจาน ประกอบไปด้วย ห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลดอนจาน สะอาดชัยศรี ดงพยุง ม่วงนา และนาจำปา สิบแปด อำเภอฆ้องชัย ประกอบไปด้วย ห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลฆ้องชัยพัฒนา เหล่ากลาง โคกสะอาด โนนศิลาเลิง และลำชี จบคลิปจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ